สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราเจอกันในคาบเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับห่วงโซ่อาหารเอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆลองมองภาพนี้แล้วช่วยกันตอบครูนะคะว่าเด็กๆเห็นอะไรบ้างเด็กๆเห็นเหมือนครูไหมคะว่า มันมีการกินกันของสิ่งมีชีวิตครูเห็นว่ามันมีตั๊กแกตนมากินข้าวแล้วก็มีกบเนี่ยกินตักกน๊กแตนแล้วก็มีนกอินทรีที่กินกบสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะเด็กๆช่วยกันมองภาพแล้วตอบคำถามครูหน่อยค่ะเด็กๆคิดว่าตั๊กแตนมันกินอะไรเป็นอาหารคะ คำตอบก็คือตั๊กแตนกินต้นข้าวนั่นเองภาพนี้ล่ะคะกบกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆคำตอบก็คือกินตั๊กแตนเป็นอาหารภาพนี้ล่ะคะนกอินทรีกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆ คำตอบก็คือมันกินกบเป็นอาหารเด็กๆสงสัยเหมือนครูไหมคะว่าถ้าน้องอินซีเนี่ยมันตายสิ่งมีชีวิตใดจะทำหน้าที่ในการย่อยสลายคาตอบก็คือเห็ดน,นั่นเอง จากการที่ครูให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วตอบคำถามมันเป็นการกินกันของสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารห่วงโซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆโดยเริ่มจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคและทําให้มีการถ่ายทอดพลังงานเกิดขึ้นในการเขียนแผนภาพแสดงโซ่อาหารนั้นเราจะเริ่มเขียนโดยเริ่มจากผู้ผลิตอยู่ข้างหน้าสุด และผู้บริโภคอยู่ข้างหลังต่อกันไปโดยเริ่มจากผู้บริโภคลำดับที่หนึงและต่อไปเรื่อยๆจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายในห่วงโซ่อาหารนั้นนอกจากนี้แล้วในสิ่งแวดล้อมยังมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสา์ที่ตายไปแล้วให้กลายเป็นแร่ธาตุกลับคืนสู่ดินเราเรียกว่าผู้ย่อยสลายเช่นเห็ดราหรือแบคทีเรีย ยกตัวอ,อย่างห่วงโซ่อาหารในภาพนี้นะคะผู้ผลิตก็คือข้าวผู้บริโภคลำดับที่1ก็คือตาก,กแตนผู้บริโภคลำดับที่2ก็คือกบผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือนกอินทรีและมีเห็ดเป็นผู้ย่อยสลายนั่นเองสำหรับหลักการเขียนห่วงโซ่อาหารนั้นเด็กๆสังเกตดีๆนะคะหัวลูกศรเนี่ย มันจะชี้ไปทางผู้บริโภคหรือผู้ล่าส่วนปลายลูกศรจะหันไปทางเหยื่อเดี๋ยวเรามาทดสอบนักเรียนคิดว่าหัวลูกศรควรชี้ไปทางไหนคะคำตอบก็คือชี้ไปทางตะกกะแตนเพราะตะกกะแตนเนี่ยจะเป็นผู้บริโภคหรือผู้ล่า ส่วนเข้าโพดจะตกเป็นเหยื่อรูปนี้ล่ะคะหัวลูกศรควรชี้ไปทางไหนคะคำตอบก็คือชี้ไปทางเสือเพราะเสือเป็นผู้บริโภคหรือผู้ล่าส่วนกวางตกเป็นเหยื่อรูปนี้ล่ะคะหัวลูกศรควรชี้ไปทางไหนคะเด็กๆคาตอบก็คือ ชี้ไปทางงูเพราะงูเป็นผู้บริโภคหรือผู้ล่าส่วนกบตกเป็นเหยือ่อในห่วงโซ่อาหารจะประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายโดยในห่วงโซ่หนึง่งจะเริ่มต้นจากผู้ผลิตผู้บริโภค และมีผู้ย่อยสลายตามลำดับรายละเอียดมีดังนี้ผู้ผลิตผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงอย่างเช่นข้าวหญ้าสาลาย สำหรับผู้บริโภคก็คือสิ่งมีชีวิตที่มันไม่สามารถสร้างอาหารเองได้มันจึงต้องกินพืชหรือสัตว์อื่นเป็นอาหารโดยผู้บริโภคแบ่งออกเป็นสีประเภทผู้บริโภคชนิดแรกก็คือผู้บริโภคพืชหรือสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารยกตัวอย่างเช่นนอนกินใบไม้ ตะกกเตนกินใบไม้วัวก,กินหญ้าผู้บริโภคสัตว์หรือสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารยกตัวอย่างเช่นเสือกินกวางงูกินกระต่ายสาม ผู้บริโภคพืชและสัตว์ซึ่งเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์อื่นเป็นอาหารยกตัวอย่างเช่นคนกินผักคนกินเนื้อไก่นกกินหนอนหรือนกกินข้าว 4. เป็นผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์หรือ สิ่งมีชีวิตที่กินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังเป็นอาหารยกตัวอย่างเช่นนกแรง้งกิ้งกือหรือไส้เดือนเป็นต้นนอกจากนี้แล้วในห่วงโซ่อาหารยังมีสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ดำรงชีวิตโดยการหลั่งอิมไซต์ออกมาย่อย โย,ยใเ้ซ่าพืชซากสัตว์กลายเป็นอินทรียสารหรือโมเลกุลเล็กๆและดูดซึมเข้าสู่เซลล์เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปยกตัวอย่างเช่นพวกเห็ดลาแบคทีเรียเป็นต้นเดี๋ยวเด็กๆช่วยกันดูรูปแล้วตอบคำถามคุณหน่อยนะคะสิ่งมีชีวิตใดสร้างอาหารเองได้คำตอบก็คือสาล่าย ส,สิ่งมีชีวิตใดบริโภคพืชคะเด็กๆคำตอบก็คือม้าสิ่งมีชีวิตใดบริโภคสัตว์คะเด็กๆคำตอบก็คือเสือสิ่งมีชีวิตใดที่บริโภคทั้งพืชและสัตว์คะเด็กๆ คำตอบก็คือไก่สิ่งมีชีวิตใดบริโภคซากพืชซากสัตว์คะเด็กๆคำตอบก็คือนกแง้งสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้ย่อยสลายคะเด็กๆคำตอบก็คือ เห็ด <Head. S 2> เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆช่วยกันดูภาพแล้วตอบคำถามเด็กๆคิดว่าในภาพนี้สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้ผลิตคะคำตอบก็คือต้นข้าวสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคะคำตอบก็คือ ตักกะแตนเพราะตักกะแตนเนี่ยจะมากินต้นข้าวเป็นอาหารและสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองคะคำตอบก็คือกบเพราะกบจะกินตักกะแตนเป็นอาหารเอ๊ะเด็กๆคะแล้วอย่างนี้ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายคือสิ่งมีชีวิตใดคะคำตอบก็คือนอกอินทรีและสิ่งมีชีวิตใดทำหน้าที่ในการย่อยสลายคะ คำตอบก็คือเห็ดเด็กๆคะจากภาพห่วงโซ่อาหารนี้เด็กๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตใดควรเป็นผู้ผลิตคะคำตอบก็คือต้นข้าวและสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคะคำตอบก็คือไก่เพราะไก่จะมากินต้นข้าวเป็นอาหาร สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายในห่วงโซ่อาหารนี้คะคำตอบก็คือจระเขเ้ดเ,ดดเด็กๆคะแล้วอย่างนี้ผู้ย่อยสลายคือสิ่งมีชีวิตใดคะคำตอบก็คือเห็ดผู้บริโภคพ,พืชคือสิ่งมีชีวิตใดคะคำตอบก็คือไก่ และผู้บริโภคสัตว์คือสิ่งมีชีวิตใดคะคำตอบก็คือจอระเข้เอเ๊เด็กๆสงสัยไหมคะว่าถ้าสมมติว่าในห่วงโซ่อาหารเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ตายไปเด็กๆคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะในรูปห่วงโซ่อาหารนี้ ถ้านกคูกตายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อของโซ่อาหารคำตอบก็คือนกเนี่ยมันจะมีจํานวนเพิ่มขึ้นเพราะนกคูกได้ตายก็ไม่มีสัตว์ที่มากินนกนอนก็มีจํานวนลดลงเพราะว่านกอะ่ะมันมีจํานวนเพิ่มขึ้นในรูปห่วงโซ่อาหารนี้ล่ะคะถ้างูตายหมดจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อของโซ่อาหาร คำตอบก็คือไก่ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ล่าหรือผู้บริโภคมันส่วนนกอินทรีก็มีจำนวนลดลงเพราะนกอินทรีเนี่ยไม่ได้กินสิ่งมีชีวิตหรืองูเป็นอาหารนั่นเองสุดท้ายนี้นะคะครูมีใบางานให้นักเรียนทำคือใบางานที่5เรื่องห่วงโซ่อาหารมีทั้งตอนที่1และตอนที่2นะคะเด็กๆ เด็กๆทำแล้วส่งคูด้วยนะสุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ